ก็ตอนนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้รับเชิญการสร้างรายได้โบนัสจากยอดดูสตอรี่นะคะ ก็คือเขาจะนับเป็นอย่างนี้นะคะว่า ยอดดูจากสตอรี่ถ้าใครมีเกณฑ์ตามเป้าที่ทาง Facebook AI กำหนดนะคะ สิ่งเหล่านั้นจะเป็นยอดเหรียญขึ้นเป็นคะแนนขึ้นนะคะ ก็คือจะต้องมีคนนะคะเข้าไปดูสตอรี่ของเราแล้วก็เข้าไปกดไลค์เข้าไปกดหัวใจแล้วเข้าไปคอมเมนต์นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องคอมเมนต์กลับไปกลับมา แล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นเหรียญยอดเหรียญขึ้นให้กับเรานะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับเชิญนะคะ อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง คลิปยาว คลิป reel หรือว่าจะเป็นข้อความต่างๆนะคะ หลังจากที่เราโพสต์ไปตรงช่อง คุณคิดอะไรอยู่เรียบร้อยแล้ว หรือช่องคลิป reel เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะเราเอาโพสต์สิ่งเหล่านี้นะคะ คลิปยาว คลิป reel คลิปสั้น หรือว่าจะเป็นรูปภาพข้อความต่างๆ โพสต์ไปตรงช่องสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วนะคะเมื่อช่องสตอรี่เพื่อนๆเจอของใครก็ตามนะคะ เข้าไปตรงช่องสตอรี่เข้าไปกดไลค์เข้าไปกดหัวใจเข้าไปคอมเมนต์นะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นนะคะก็จะเป็นรวมคะแนนให้กับเรานะคะสำหรับคนที่ได้รับการตั้งค่าโบนัสแล้วนะคะ ก็ สู้ๆนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้นะคะ ก็ขยันโพสต์ไปตรงช่องสตอรี่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้รับเชิญไปแน่นอนค่ะ